สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องของพระพาโชคและปู่ดำนำโชคนะครับเนาะ ทางเพจกับพระพาโชคก็มีนะครับติดตามได้นะครับเนาะขอขอบคุณทุกท่านเด้อสวัสดีเด้อตอนเช้าเด้อ ตอนสวยๆจังหน่อยนะครับเนาะตอนนี้ลมมาแล้วลมแรงมากเลยครับ เต็นกลางไห้สร้าง ก็เริ่มเสียวลงแล้วครับเพราะว่าลมมาแห้งเสียเหลือเกินเนาะครับเนาะ อ่าลมมาแห้ง ลมแรงแล้วอ๋อ นะครับเนาะ ปูก็เซ็ตไปตัวนึงแล้วเนาะกำลัง ขึ้นเรียบร้อยขึ้นปูนเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่แจ้งข่าวเด้อพี่น้องเด้อ หาลมมาเดินดอกที่ หาลมขันลมแห้งก็จิพัดเต้นลงรถหรอก หาลมคอยก็จิ ฮะพอได้ส้นห่มส้นเงาส้นแดดไป เป็นยังไงสร้างตั้ม มื้อนี้ทำงานสะดวกบ่ฝนมาให้จังได
อ่า ก็ ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ครับเอ่อแต่ว่าก็บ่มีแดดบ่ฮ้อน
อ๋ออ๋อบ่ฮ้อนเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ พายุเริ่มสิเข้าแล้วครับผมลมมาอย่างแห้งมืด
อ๋อ
มืดมาเลยครับนี่
อ๋อ
ครับ บ่ฮ้อนนะครับบ่ฮ้อน
แต่ว่ายันตะลม
ครับ
โอเค
ส่วนองค์พญานาคนะครับด้านผุนนะครับ
ครับ
ก็ได้แก้ไขแล้วครับได้แก้ไขตัวที่สองนะครับ
ครับ
ยก ให้ตัวองค์เพิ่นได้ได้เรื่อยแล้วก็ได้สูงขึ้นนะครับ
ครับผม
อ่า ประมาณ
รอด
สองเมตรเป็นอย่างหน่อยนะครับผม
อ่ะรอดได้พร้อมเนาะ
ครับรอดได้พร้อมครับผมจนไปสุดตลอดหางนะครับผมตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่าก็ได้ลงมือกำลังโอบโอบสั้นแรกนะครับเริ่มโอบแล้วครับผม
อ๋อ ครับ
แต่คิดว่าฝนก็น่าสิมาอาจจะได้ชะงักไป
อ๋อ
เบิ่งสถานการณ์นะครับ
ครับผม
ครับผม
ไงพอสมควรนี่เนาะ
ครับผมต้องเดินชมมึงครับผมเดินชมนะครับองค์ที่สองนะครับ
ครับผมครับ จะฟ้าผสมเด้อหาเดียมาแห้ง มีพยางอยู่แล้วทีพยางก็มีได้พยางอ่ะ ว่ากัน เออเอาพยางคุ้มแต่ว่าสร้างปูนก็สิลบเก้นลบยังก็ได้แล้วแต่ ก็ล้มมาซื้อดอก นี่ก็เฮ็ดก็เฮ็ดขึ้นสูงหรอกนะครับนะ สูงเลยดอก หาเพิ่นก็ดัดให้ไหม ตาฟ้าห้องก็ได้ล่ะบ่บ่รอดดอกว่า เออคิดว่าบ่ต้องผสมดอกบ่รอดดอก สิวิ่งได้สูงเนาะรอดได้เนาะครับเนาะ สวิ่งได้สูง เห็นไหมครับสูงก็ต้องจะสูงเนาะสวิ่งได้สูงเติบอยู่ สวิ่งได้สูงนะสร้างเพิ่นกับ ฝนตกฝนลงเพิ่นก็อยู่หน้างานตลอดเนาะแม่ครู่ก็
เราไปหาเอาเชี่ยเนี่ยมาไว้ประดับอ่ะ
ห้วย
คือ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 
ตอนนี้ปูบ่หันมาตอนนี้ปูบ่หันมา แม่
ปูตรวจงาน
ปูเอาปูบ่หันมาแม่คู่ละนี่ ตอนนี้แม่คู่อยู่ปูก็สิเป็นช่วงนี้ล่ะ ถ้าปูมาประทับก็สิเป็นช่วงนี้ล่ะถือไม่เท่าไปนั่นนี่
อ๋อ ตอนนี้เป็นแม่ครัว
เนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
อ่าสร้างกำลังเฮ็ด ว้ายเสียนเพิ่นอ่ากำลังแต่งเสียนเพิ่น ตาลมก็เย็นดีดอกแต่บ่บ่บ่ บ่มั่นใจแต่น้ำฝนเดี๋ยวนี้ฟ้าห้อง
ตัวตัวนี้ก็คือเฮาจะโค้งโค้งมาฮอดนี่บ่แล้วก็จังขึ้นเถอะ
แม่นครับ
คือโค้งไปใส่พุ่นเลย
เอาห้องจะได้ฟ้าห้องเลย
อันเช้านี่เด้
มาได้แท้ละลิ้นแล้วนี่
เสานี่ก็สิแบบมา
นั่น
อ๋อ
นกซ้ำไฟนี้รถ <laughs> ลิ้นแล้วนี่
ห้าสี่สามเนี่ย เฮาบ่โค้งบ่โค้งฮอดนี่ไปขึ้นคือโค้งจากนั้นบ่
บ่ตีใส่หั่นล่ะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่ามันสิเป็นถึงรวยมันน่ะล่ะ
อ๋อ
มาจอด เป็นรวย มันก็สิโน้มรถมาใส่
เอาแล้วเสียก็ได้โอ้พูดถึงฟ้าห้องครับ
โอ้
ไปยังก่อสร้าง โอ้ซาเล้งใส่ยมือไว้ไปสั่น พอผลมาแล้วแล้วน้ำสีหัวอ่อน ซอดใหญ่
น้ำสิหัวเดียว
น้ำฟ้าสีหัวแล้วเดี๋ยวเบิ่งนี่
เอาไปไว้พุ่นบังโล่งเก็บของถุงก่อนก็ได้
เออไปไว้มังกันตัวนี้ เหมือนมานะครับเนาะโอ้เต้นกับสิบ่อยู่แล้วล่ะเต้น
โอ้
บรรยากาศดีครับ
ดีแห้งดีแห้ง
ไม่น่าจะรอดนะ
หนาวลิ้นแล้วเนาะหน้าฝนครับเนาะ ธรรมดาละหน้าฝน
ดีนะไอ้รอบรอบเสาเป็นได้รอบเสายังพอกำกา
เอาตะไคร้มุเจ้าสิเลียนหนีเด้อนี่สร้างนี่
บ่กล้าเล่นนี้แน่นอนให้ปูอยู่ไปนะ
บ่โอ้ ตอนนี้สร้างจองมันกำลังหั่นตะไคร้นะครับเนาะ มัดตะไคร้ได้ก่อนก็มัด เอาตั้งงานเอาเอาได้ก่อน อืม
ตะไคร้ยึดเนื้อปูน
แมน
อ่าเนื้อปูนตอนแรก
เอาตะไคร้ป้อนก็ได้เฮาก็ค่อยไป
ยึดด้วยตะไคร้
ค่อยเฮ็ดไป
ไม่นั้นปูนจะบ่จับมันจะบ่มีหมองให้ปูนจับ
แมน ครับ ใส่ตะไคร้ทาก็ได้ถ้าฝนมากก็เขาหอม อืมถ้าฝนคอยก็ไม่เฮ็ดไม่
ไปลงมา
ถ่ายอะไรครับอ่า ตอนนี้ช่างกำลังเอานั่งรัด
สวัสดี
ครับ
เดี๋ยววัน นี้นะครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะขึ้นด้านเศียรนะครับ
ครับผม
ลักษณะการชูคอนะครับ การชูคอระดับเศียร
โอ้ ครับ
จะอยู่ประมาณไหนเดี๋ยวก็ขึ้นให้ดูนะครับ วันนี้ครับ
ครับ
วันนี้ก็ทั้งขึ้นเศียรทั้งปั้นองค์พญานาคนะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามผลงานต่อไป
ครับผม
ครับผม
โอ้เอาเอาตั้งนั่งลาดบ่ทางเอาจวดจวดเมื่อนี้คืมคือเก่า
สร้างตั้งเด้อมื้อนี้
ทางตั้งเลยนะอ๋อ นี่ครับองค์ที่สองเพิ่นก็เริ่ม เป็นปูนเนาะ
สิบสองคนละเห็นดิ
ทางเล็กกำลังขึ้นปูน
พะนะ
พะนะ
นี่เขาว่าพะนะ
พะนะต่อ
อี พี นี้นะครับ อี พี นี้ก็ จะมาถ่ายให้ดู
อย่าเฝ้ารับเด้ออย่าเฝ้ารับ
อี พี นี้จะมาถ่ายให้ดูการ
อย่าลืม มาบูชาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขึ้นปูน
เฮ็ดแล้วแล้วมาบูชา
ครับ ขอพรเนาะ
มาขอพรนำกัน
ขอพรขอโชคขอชัย
รับรองว่า เด็ดแน่นอนอยู่นี่
ปัง ปังแน่นอนเนาะ
ครับ
เมื่อนั่นเมื่อนั่นเมื่อนั่นซื้อพยางมาเนาะ เห็นเลขแอดกระโซ่ให้แปดสองแปดว่าสั่นแอดโซ่ข้าวเดียว ได้น้อยครับ <laughs> หมานมาเนาะ ผู้ไปน้อยเนาะผู้เห็นเนาะ มีคนโซ่คนหมานมาเนาะ เนาะ มานี่ป้าก้อมก็มาเล่นปูนแล้วครับเนี่ย
ไม่เล่นขี้ตม
<laughs> มาติดองค์ปูเพิ่น องค์ที่สองก็ สะดุ้งสูงเติบนะครับเนาะเราได้นะครับเนาะมันนี่ก็บรรยากาศก็คือมาอ้อครับ ย่างหา
หันขานี่แล้วไอ้ขานี่อยู่ข้างนอก
ย่าง เจ็ดคนแปดคนนะครับ ช่วยกันเนาะครับเนาะ เฝ้าน้ำฝนพร้อมครับ
เพราะว่า เพราะว่ามันจะได้แค่ออกทางนะ เพราะว่าอันนี้ก็จะได้ไต่ต่างยาง
ตั้งตั้งรับกันปูปูนอกตั้งรับกันรถไปยังเขาจะได้เน้นทางนั้นบ่
มันหนึ่งห้างนี่ละ
มันบ่พอนะ ทางมันนี่ก็บ่พอมันก็สิแค่นี้ เขาตั้งรับหันรถ เขาว่าสิตั้งสอง
มันนี่เพิ่นจะขึ้นเสียงเนาะขึ้นเสียงองค์หัวเพิ่นเนาะ
ขาหนึ่งขาหนึ่งติดนี่ก็ได้ ขาหนึ่งเนี่ยความ ความความความ ความโตขึ้นมาเนี่ย มันสิใส่ตะเกียบได้แน่นกว่าเพราะว่าพื้นที่มันแคบ ขาความมันนี่ ขาเอาขามันความมัน แค่ขา
อืมจับใส่กัน
นั่นนั่นห้องเลยของหันเป๊ะมันสีหนูกว่า เอา นั่นขาตะเกียบ
บ่ได้ตั้งรับของอันเก่า
ขาตะเกียบทางเดียว ขาทางเดียว
ขาข้างเดียวก็ได้ครับ
ตะเกียบทางเดียว
ข้างนี้เราสิยืนยังไงครับ
ฮะ ทางนั้นบ่ ทางนั้นเดี๋ยวจังไอ้ความไส้นั่นก็ได้เดี๋ยวจังที่อันนี้เอาเอาเอาทางนี้ก่อน
เอาทีละข้าง
ตัวนี้เออเขามาติดนี่ เขาก็ตั้งปูทั้งนี้เลย
เพิ่นก็อธิษฐานนะเพิ่นเฮ็ด หัวเศียรพญานาคเพิ่นอธิษฐาน ขอน้ำปูเพิ่นได้อยู่ เจ็ดเจ็ดเก้าบ่พอ อธิษฐาน โอ้เพิ่นได้เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะครับ
สร้างจอยเราเฮ็ดเอา
อ๋อ
ตามนี้เราได้เจ็ดเก้าเด้
เจ็ดเก้าได้แม่นบ่
เจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะอ่าสร้างเพิ่น อธิษฐานเอาเพิ่นเฮ็ดเศียรเพิ่นก็ได้เจ็ดเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดเก้า
เดี๋ยวไปบวงสรวงอยู่คำชะโนดหรือว่านี่
ได้เท่าไหร่ครับ
เก้าห้าเก้า
อ๋อเก้าห้าเก้า
ครับ
โอ้บวงสรวงยศโนดเก้าห้าเก้า ตอนเพิ่นอธิษฐานเฮ็ดหัวเศียรนี่เจ็ดเจ็ดเก้า
บอกของช่างตั้ม
จังบะสิออก
กันแล้วล่ะคิดว่างวดนี้
ห้าวห้าว
โอ้อันเลขอันนี้
เออครับ
แนวทางแนวทาง
แนวทางเนาะหาเอาเนาะอัน ไปผ่านลอตเตอรี่หยิบไว้จักใบสองใบเนาะครับเนาะ เพื่อพ่อเนาะเพื่อไม่โชคไม่ใช่น้ำปูเนาะ
ทางนี้โชคมี
แอดก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ลาภเลยมาเฮ็ดมาสร้างเหมือนกันตัว
แมน หาเทียไม่บุญวาสนาได้มาสั่งองค์ปูน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ
ส่วนข้างล่างเราแป้นกลาง
ธรรมดาครับเลขก็มีเขาไม่หลุดครับที่จะน่าจะเบียขาเอาครับก้อนสีลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงครับ
ได้
ตั้งรถไปหยังซั่น
บุญไผบุญมั่นครับ
นะตั้งเลยก็ได้
อธิษฐานเอาครับ
ของเรามีหลายโต้
บุญไผบุญมั่น
ของเรามันมีหลายโต้
มีโศกไผโศกมั่นเนาะครับเนาะ
พอแล้วก็ไป
ทางนี้ยังตั้ง
เครื่องดีครับ
ตั้งตั้ง
บรรยากาศคือสิบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ คือมันซี่ก็ดีเนาะสร้างก็ได้เฮ็ดงานได้เต็มที่
ข้างใน
โอ้ระวังเด้อ
ใจเย็นใจเย็น โอ้อิดเด้
<laughs> อีแตกอีแตกครับต้องเอาอีแตกครับอีบ่ได้แข็งแรงปานใดเด้
อันเดี๋ยวยังก็ว่าว่าตั้งได้ก็ตั้งยังไปตั้งใดก็
ไปทางนี้ได้บ่ไปทางใด
มัน
คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะอืมก็คือเจ็ดเจ็ดเก้านะครับพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นอธิษฐานเอา เฮ็ดเศียรองค์ปู่น่ะสร้างอธิษฐานเอาเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานสร้างนอดว่าไปบวงสรวงที่คำชะโนดเนาะ ห้าเก้าห้า ประมาณนี้เนาะเก้าห้าเนาะอ่า กะล่องมักตัวใดกะหยิบไว้จักใบสองใบเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าอันเอาสิเป็นยัง
เพื่อไปพ่ออยู่ตลาดตะลี่อ่า
ไอ้ตัวเนี้ยเอาเอาเอาผมว่าเอามาตั้งข้างนอกครับ
อ่า คลิปนี้ไว้สมีกันคลิปใหม่ยังพอกันไหมเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกสุขคนหมาน มีโชคไม่ใช่นะครับเด้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม